พลอยเพทายแดงนะครับ ชุดนี้สวยมากนะครับ สวยนะครับเป็นพลอยเพแดงเพทายที่มีไฟไม่มืดนะครับ ดูนี่ที่มืดครับออกชมพูก็มี ออกแดงก็มีนะครับ พลอยชุดนี้เก็บไปนานมากนะครับ พลอยเพทายเมืองนี้ก็ปิดมา ไม่ต่ำจากยี่สิบปีแล้วนะครับ ไม่ต่ำจากยี่สิบปี นะครับ พลอยเก็บมาเป็นยี่สิบปีคิดดูครับว่า มีคุณค่าขนาดไหนนะครับพลอย ถ้าเป็นพระระดับยี่สิบปีก็เป็นพระที่รุ่นเก่า ก็มีราคาแล้วตอนนี้แล้วพลอยนะครับ พลอยยิ่งเก็บยิ่งนานยิ่งมีราคาเพราะว่าวัตถุดิบ ของเก่าไม่มีแล้วนะครับให้ดู พลอยเพทายเก่าจันทบุรีแท้ๆ สนใจก็ติดต่อร้านเจนาเชยโทรศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่งนะครับ